大家好，GAS 的朋友们，我是文总。
大家好，GAS 的朋友们我ชื่อเปาเปา ขอบคุณทาง Gas Magazine ด้วยนะครับผมที่ชวนพวกเราทั้งสองคนมาถ่ายแบบในวันนี้ครับผมบอกเลยว่าเราถ่ายไว้หลายเซตมากๆ แล้วก็โหบอกเลยว่าต้องสวยมากๆจริงๆครับผม
ใช่ครับผมถ้าใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมทั้งบทสัมภาษณ์รวมถึงรูปภาพสวยๆนะครับผมสามารถติดตามได้ทาง Gas Magazine ครับผม
ครับ
<laughs> อ่า
เอาเป็นเรื่อง นิสัยแล้วกันเนาะหมายถึงว่าคือผมเห็นพี่บุญตั้งแต่แรกตั้งแต่ทำงานวงการบันเทิงแรกๆเหมือนกันผมก็เห็นว่าพี่เขาเปลี่ยนตัวเองไปเยอะมากในเรื่องของความพยายามแล้วก็เรื่องของการทำงานที่มีความเป็นมืออาชีพแบบมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆครับผมตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เราเห็นชัดที่สุดครับ
อ่าอ่า ครับของบุญเหมือนกันเป็นเรื่องนิสัยเปรมครับผมเปรมเขาเมื่อก่อนเขาจะเป็นคนไม่กล้าพูดแบบยอมคนแบบยอมทุกอย่างครับผมแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเอ้ยเขาเริ่มโตขึ้นแล้วเขาเริ่มกล้าที่จะพูดมากขึ้น
ขอบคุณครับผม
ใช่ครับ อื
ของพี่บุญเหรอถ้าผมรู้สึกว่าถ้าใครอยู่ใกล้ใกล้พี่บุญแบบใกล้จริงๆอะจะรู้สึกว่าพี่บุญเป็นคนที่
ม
take care คนมากๆครับแล้วเขาก็จะแคร์ความรู้สึกคนรอบข้างมากๆใครที่เขาแบบว่าเห็นแบบว่าสำคัญต่อเขาเขาจะ take care แบบมากๆอันนี้น่าจะเป็นแบบว่า จุดที่ผมมองเห็นครับ
พูดดีพูดดีพูดดี ของเปรมเหรออืมความพยายามของเขาดีกว่าครับผมคือถ้าเป็นเมื่อก่อนถ้าใครเคยเห็นเขาจะแบบเต้นก็ไม่ได้ร้องไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ก็เต้นไม่ได้ครับ
เต้นได้เต้นได้ดีมากขึ้นคือเมื่อก่อนเขาถ้าเกิดเขาทำไม่ได้เขาจะไม่เอาเลยแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าบุญรู้สึกว่าเขาแบบมีความพยายามมากขึ้นในการที่กล้าที่จะร้องกล้าที่จะเต้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยความพยายามของเขามันเป็นเรื่องที่ดี
ครับผม โดนใจเหรอเอาจริงมันเป็นอย่างพวกอย่างเงี้ยเราตอบเป็นเรื่องเรื่องไม่ได้
อืม เรื่องไม่ได้เอาจริงๆเรารู้สึกว่า
เราตอบเป็นภาพรวมดีกว่า
ทุกอย่างตลอด3-4 ปีที่อยู่ด้วยกันมาจะห้าแล้วปะ
จะห้าแล้วครับ
ใช่จะห้าแล้วรู้สึกมันดีมันดีแบบทุกช่วงคือมันดี
ใช่ใช่ครับ
อาจจะมีแบบทะเลาะกันบ้างแต่จริงๆตั้งแต่5 ปีที่เราอยู่ด้วยกันมาเราทะเลาะกันครั้งเดียวใช่ครับผมแล้วเป็นหลังจากนั้นคือเราเคลียร์ใจตรงกันแบบพอมันเปิดใจคุยกันหลังนั้นมันคือมันไม่มีอะไรเรารู้สึกว่าไอ้ยตรงเนี้ยมันเป็นประสบการณ์ที่มันดีมากสำหรับเราสองค่น
ครั้งเดียว อืม ใช เราคู่จะพักครับผมใช่
ใช่เพราะอะอย่างทำงานอย่างเงี้ยหลายๆวันติดกันพอมีวันว่างวันสองวันอย่างเงี้ยเราก็อยากนอนอยู่บ้านเนอะใช่
ใช่ถ้าสมมติเราไปเที่ยวแบบในเวลาวันสองวันเรารู้สึกว่า เราเหนื่อยเราก็เลย
ใช่มันก็จะเหนื่อยกว่าเดิมแบบอะไปเที่ยวต่างจังหวัดกลับมาเหนื่อยแล้วแล้วอีกวันทำงานอย่างเงี้ยเราเลยเอ้ยอยู่ห้องดีกว่าดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยใช่ครับ
เลือกอยู่ห้องดีกว่า อยู่ห้อง <laughs> ครับใช่ฮะ อืมโอ้จริงๆมีเยอะเลยนะอีก
เออ ใช่ใช่หลายอย่าง
หลายอย่างมากๆที่อยากลองทำแค่ไม่มีเวลาอยากไม่มีเวลาทำ
แค่ไม่มีเวลาเฉย อืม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 แต่ที่อยากทำตอนนี้คืออยากเป็นผู้กำกับครับผมใช่อยาก
มากกว่าเนอะ อ๋อพุ่มกับดาเล็กเล่ย
ใช อยากเป็น director อยากแบบ
ครับ
ลองเสนอภาพในหัวเรา ออกมาให้คนอื่นได้เห็นใช่ครับผม
อืม ของผมเหรอถ้าเลือกได้แบบว่าถ้าสามารถแบบชี้นิ้วได้อยากเป็นนักกีฬาครับผมอะไรก็ได้ อยากเป็นนักกีฬาฮะ
ถ้าพูดก็มีหลายอย่างมีเยอะมากมันจะมีตอนหนึ่งที่เราอยู่เราก็พูดมาพร้อมกันหรือคิดขึ้นมาพร้อมกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันมีแหละมันมีแหละ เอ้ย ใช่เหมือนเป็นแบบ magic moment ที่เกิดขึ้นนะตอนนั้นแบบว่าแบบเฮ้ยเฮ้ยเราคิดเหมือนกันแล้วเราก็พูดออกมาเหมือนกันด้วยแบบมันเป็นอะไรที่แบบ
ใช่ใช่ เออเหมือนกันเลย
แปลกใจอาจจะด้วย
หลายอย่างเอาจริงเรากำหนดว่าไม่ได้ว่ามันคืออะไรแต่คือมันเยอะอะมันหลายครั้งมากที่แบบเอ้ยอยู่ๆก็คิดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อาจจะด้วยแบบว่าเราอยู่ด้วยกันบ่อยมันเลยแบบว่า
ใช่ใช่แบบ
สื่อสารหรือมีอะไรแบบซิงกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มันซิงก์กันอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ อ๋อสร้อยมุกอันนั้นเราจำได้ว่าตอนนั้นไป
ภูเก็ต
ถ่ายรายการด้วยกัน
ครับผม
ใช่ครับผมแล้วพอดีแบบเอ้ยไปฟาร์มมุกพอดี
ใช่
เอ้ยเราก็เลยแบบอยากใส่สร้อยมุกชอบชอบที่จริงซื้อมาคนละอัน
ชอบ ชอบมาก ใช่ครับผมผมก็มีอยู่อันหนึ่งครับผมแต่คนละแบบกัน
ใช่ครับผม มี ใช่คือเปรมเขาจะเป็นคนขี้เกียจใส่อ c เซสซอรี่ถ้าเขาใส่คือเขาจะใส่ตลอดกาลแบบ
ไม่ถอดครับใส่อาบน้ำ
ไม่ถอดแบบอาบน้ำก็ใส่อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ถ้าเกิดเขาไม่ใส่ก็คือไม่ใส่เลย
ใช่ครับ ไม่ใส่เลยครับ
ใช่แต่บุญจะเป็นคนแบบติดอ c เซสซอรี่นะครับผมแบบต้องใส่อ
ใช่
c เซสซอรี่เยอะๆใช่ก็เลยแบบใส่ตลอดเวลา
ครับผม
ใช่ครับชอบ
อยากบอกว่าเราไม่อยากรีบแบบทุกอย่าง
เราไม่รีบเอาจริงๆคืออันโปรเจกต์นี้คือเราไม่อยากรีบในหลายอย่างเลยคือเรามีส่วนไม่มีครับผมคือบุญนะจะเป็นคนไกด์ว่าแบบอยากให้มันเป็นออกมาในแนวไหนอะไรประมาณนี้ใช่ครับผมพยายามแบบมองนักแสดงหลายคนว่าคนไหนสามารถหยิบมาได้คือเอาจริงอะเราอยากให้เด็กในสตูดิโอวาบิซาบิของเราอะได้แบบ
ครับ
ให้คนอื่นได้เห็นว่าเขามีศักยภาพนะใช่ครับผมแล้วก็รวมถึงตัวบท ตัวเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราอยากให้มันออกมาดีที่สุดเราเลยยังไม่รีบครับผมก็คาดว่าน่าจะเริ่ม
ครับผม
process ทั้งหมดประมาณสิ้นปีนี้
สิ้นปีนี้ครับ
ใช่ครับผมน่าจะได้ดูพวกเนื้อเรื่องบ้างแล้ว
เราน่าจะว่างพอดีด้วยแก็ปช่วงนี้เราแบบยุ่งกันมาก
ใช่ยุ่งเยอะมากครับ เอาจริงๆเราไม่ได้เป็นคนแต่ง100%ครับผมคือเราแค่เรากับบ้านแฟนคลับของเปรมคือเรามารวบรวมคำที่แบบอยากจะบอกกับเขาในวันเกิดของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมว่าอยากให้มีคำอะไรในเนื้อเพลงบ้างแล้วพี่บอยสมภพเขาผมเขาก็จะเป็นคนแบบเอาคำพวกนี้มา
อืม
ทำให้มันเป็นเพลงขึ้นมา
อืมเหมือนเป็นตัวแทนสื่อความรู้สึกจากแฟนคลับ
ใช่ ใช่ใช่ครับผมก็เลยออกมาเป็นเพลงนี้
อ่า ครับ ส่วนเรื่องเพลงคู่เรามีแล้วนะก็คือบีบมือแต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยไปในรูปแบบของ
เพลงคู่มีแล้วมีแล้ว
Official ครับผม
ใช่ครับผมที่จริงอยากมีเพลงใหม่เหมือนกันเอาให้แบบสดใสมากขึ้นเพราะบีบมือมันก็ <laughs> ออกจะแนวแบบดราม่านิดนึงแหละไม่แบบเวลาออกงานอีเวนต์คู่กันแบบร้องเพลงนี้ให้แบบเป็นเพลงประจำตัวของเราสองคนก็เดี๋ยวรอดู
<laughs> ครับผม ใช่ครับผม
ใช่ครับ
มันทะเลาะกันแค่ครั้งเดียวอะ
ใช่แค่ครั้งเดียวเลยแล้วครั้งหน้าก็คือบุญเป็นคนผิดเราก็ไปขอโทษเขาก่อนเรารู้สึกว่าเราสองคนถ้าเกิดใครผิดก็ขอโทษกันก่อนอยู่แล้วอะแต่มันก็มีเหตุการณ์แค่ครั้งเดียวอะซึ่งหลังจากนั้นมันก็ไม่มีอีกเลย
เราเลยตอบไม่ได้ ใช่ครับ มีแค่ครั้งเดียวก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไง
ใช่จะคือเอาง่ายๆถ้าเคยมีใครขอโทษก่อนคือเป็นบุญเพราะบุญผิดเอง
บุญพี่เอง
บุญผิดเองปะ
อย่าอย่าร้องไห้นะพี่
ร้องไห้ละไม่เคลียร์กันแล้ว โอ้ยที่จริงสลับกัน
อุ้ยแรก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 ๆพี่บุญจะ
จะเป็น
จ่ายแบบ จ่ายหนักครับผมหลังหลังๆมาก็เออเราเริ่มสลับกันบ้างอันนี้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 
สลับกันใช่อย่าง อย่างวันก่อนแบบไปเดินซื้อของเขาเนี้ยเขาแบบเอ้ยสบู่นี้ดีอันเนี้ยซื้อสบู่ให้แล้วสบู่แบบขวดแค่เนี้ย 1,900 บาทใช้ดีมาก
แล้วใช้ดีไหม นั่นไง
แล้วเนี่ยพอแบบป้ายยามาก็เลยไม่ซื้อต่อคือมันใช้ดีจริงแต่ขวดมันแพงมาก1,900 บาทอะแค่สบู่แค่เนี้ย
เราใช้ทุกวันนี้พี่
ใช่แล้วแบบงงอยู่ดิเอ้ยอันนี้ดีแล้วเขาเดินไปรูดเลยงงมากวันนั้นอะ
สบายมาก
เหมือนแบบป้ายยากันแต่ใช้ดีจริง
อยา
โอ้ย
อุ้ยเคยครับแบบ
เยอะส่วนใหญ่การไปเที่ยวของเรามันคือการไปทำงานด้วยแล้วก็ถือโอกาสไปเที่ยวด้วย
คือไปทำงาน ใช่ครับผม
เออถ้าเกิดออกต่างจังหวัดเอาจริงๆ4-5 ปีแล้วเราออกต่างจังหวัดด้วยกันเยอะมากหลายหลายที่
เยอะโอ้โห ผมว่าผมไปทั่วทุกที่ที่แบบเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วมั้งตอนเนี้ยแบบว่า
ใช่ใช่ใช่ไปแบบเกาะที่ unseen หลายที่เลยแบบไปถ่ายซีรีส์ไปถ่ายรายการอะไรเยอะมาก
โอ้เยอะมากเยอะจริงๆครับมันก็เหมือนกับว่าเราได้ถือโอกาสไปเที่ยวในตัวด้วย
ใช่ครับผม
ถ้าเป็นแฟนคลับของตัวเองได้จะเป็นไหม
อ่าถ้าเป็นแฟนคลับตัวเอง
เราผมบอกไม่รู้สิเพราะเรารู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นไงเราก็
<laughs> เออตัวเองเป็นไงก็แต่เอาจริงๆอะเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราเป็นอะเราก็พยายามเป็นต่อหน้าแฟนคลับเหมือนกันนะเรารู้สึกว่าการเป็นตัวเองต่อหน้าแฟนคลับก็มันรู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามันคือการจริงใจกับเขาอะ
มา อืมครับ
ใช่แบบไม่ได้เฟกกันอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นอย่างนี้เราก็เป็นให้คุณอย่างเงี้ยใช่ครับผม
แต่ผมแค่รู้สึกเขินๆถ้าสมมติว่าต้องมาติดตามตัวเองแบบว่า
<laughs> ใช่แบบ พี่เป้พี่บุญอย่างเงี้ยเหรอแบบตื่นมาหน้ากระจกพี่บุญนั่งกรี๊ดใส่ตัวเองอย่างเงี้ยมันแปลกๆอ่ะแล้วเจอกันครับ
<laughs> แล้วเจอกันนะครับ ถ่ายรูปครับ
ถ่ายรูปครับ
ตั้งแคมป์ครับ
ชมแสงออโรราครับ
ตั้งแคมป์
ให้พูดหน่อยให้พูดหน่อย
ตั้งแข็งเฉย
คิดดีๆคิดดีๆแสงออโรราเลยนะ
พี่หมุนเรียกไปแล้วไง
แสงออโรราเลยนะไหนเขาแบบโอเคโอเค
ผมตั้งแคมป์ไปก่อนแล้วกัน
ทะเล
ป่าครับ
โดดร่มโดดร่ม
ดำน้ำครับ กินไม่อิ่ม
กินไม่อิ่ม เพราะมันไม่เหมือนกับมันก็อ๋อหายตัวได้คือแบบล่องหน
ไม่เหมือน หายตัวได้แล้วกันครับ
หายตัวได้
สั่งฟู้ด
สั่งฟู้ดครับ
ครับผม
สั่งออนไลน์
ไปซื้อของที่ห้างแล้วกันสั่งของน้อยมากเลย
เออ
สารภาพเชิงลึกครับผมสารภาพรักก่อน
อ๋อโอเค อ่าของพี่เหรอ ไม่สารภาพอะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นฝ่าย
ให้เขามาบอกก่อนถูกสารภาพ
ชุดกีฬาครับ
ชุดสูท
อยู่บ้านครับ
ออกไปเที่ยวเล่นฮะ น้ำไม่ไหลหนึ่งสัปดาห์ครับ
น้ำไม่ไหลหนึ่งสัปดาห์ครับ
ยอมไม่อาบน้ำดีกว่า
ยอมไม่อาบน้ำดีกว่าจริง ทำได้แค่แชทนะครับผม
เล่นเกมได้
แขนสั้นในฤดูหนาวแล้วกัน
แขนสั้นดีกว่าฮะ
5 ขวบ
ห้าขวบ <laughs> ห้าคนไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวจริง
เหมือนใจแอนวิ่งรอบบ้านนะเป็นพี่อะ
โอเค
ถ้าเกิดมีบุญห้าคนบุญว่าปวดหัววิ่งรอบบ้านมีเปรมห้าคนก็เหมือนมีสล็อตอยู่รอบบ้านอะ
เฮ้ยของผมไม่ปวดหัวนะ
แต่น่าจะเหนื่อยแบบกว่าจะเดินไปไหนกว่าจะต้องไปตามจับอีกไม่ไหวหรอก
<laughs> โอเค5 ขวบพอ
ครับผม โอเคนี่คือ R versus ใช่ vs ของเราสองคนนะครับผมเป็น Q&A คำถามสุดท้ายนะก็ถ้าใครอยากติดตามบทสัมภาษณ์ดีๆแล้วรวมถึง
ครับผมใช่ฮะ
Q&A ของพวกเราสองคนนะครับผมติดตามได้ที่ Gas Magazine ครับ
ครับผม